ขนาดว่าสามองศาเด้นี่ สามองศายังมาเย็นแท้ มันเป็นคล้ายๆคือฝนหิมะ ลงทุกมื้อเด้อพี่น้อง แต่ประเทศอื่น จังหวัดอื่นเขาเซาหมดแล้วเด้อ แต่ว่าจังหวัดข่อยเนี่ย คือสิเมษาพุ่นล่ะเบิ่งทรงเมษาพฤษภาพุ่นล่ะมั้ง จังหวัดอื่นเขาเซาหมดแล้ว ประเทศอื่นเขาก็หมดแล้ว มีอำเภอข่อยนี่ล่ะจังหวัดข่อยนี่ล่ะ หลายกว่าบ้านเขาเมืองเขาหิมะ คือสิบ่หมดง่ายดอกเบิ่งทรง นี่ล่ะสถานการณ์คือสิบ่ เซาง่ายดอก รถตะเกียบยังขึ้นบ่ได้หลับบ่ได้นอน เกลียดหิมะไหม ขนาดเกียดจะปานนี้พื้นก็ยังหนาสองเส้นสามเส้น มันเกลียดลงบ่ได้มันแข็ง เดินมาเฮ็ดงาน หิมะฝนลงใส่ตา หิมะบ้านข่อยนี่บ่หมดง่าย ตกทุกมื้อ ลงทุกมื้อ ก็ดีกันล่ะค่ะบ่มักความร้อน มักความเย็น อากาศเย็นจั่งซี้ล่ะมีความสุข ดีอยู่มื้อนี้มันบ่ค่อยลม ถ้ามื้อใดลมอะ โอ้ย หมุนมันหมุนถ้ามื้อใดลม หิมะสิหมุนเข้าหูเข้าตามันนึงมันเด้อ คืออยู่มื้อนี้มันบ่ลม อากาศมันเย็นบ่ลม